بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรกับพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตให้เนียมัตกับเรานะครับในรอบวันที่ผ่านๆมานะครับและในวันนี้พระองค์ก็ยังได้ให้เรานั้นได้มีชีวิตมีลมหายใจมีสุขภาพที่ดีนะครับได้นอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็พาตัวมาสู่มัสยิดกับมาปฏิบัติหน้าที่ของเรารักษาอามานะห์ของเรานะครับมาทำตามคำเรียกร้องของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและตามสุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอันนี้ก็เป็นอามานะห์เป็นวาระของชีวิตที่เรานั้นได้เนียดเอาไว้นะครับว่าชีวิตของเราหลังจากนี้นะครับไม่ว่าเราจะเหลือเวลามากหรือน้อยก็ตามนะครับเราจะทุ่มเทในการรักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องทุกๆเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องการมาละหมาดที่มัสยิดเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับเพราะเป็นการธำรงไว้ซึ่งศาสนานะครับเป็นการรักษาไว้ซึ่งคำสั่งแล้วก็สุนนะของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมุสลิมทุกวันนี้นะครับเหินห่างหันห่างมัสยิดมากนะครับสร้างมัสยิดกันสิบล้านยี่สิบล้านนะครับแต่ว่าไม่ได้ทุ่มเทนะครับในการที่จะมุ่งมาใช้มัสยิดนั้นเป็นที่สุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแต่หลายคนนั้นสร้างไว้เพื่อที่จะประกวดประขันกันนะครับยินดีปรีดาว่ามัสยิดที่บ้านฉันเนี่ยนะครับสร้างในราคาแพงสวยงามมากมายอวดกันอะไรกันซึ่งความจริงมันไม่ใช่วัตถุประสงค์ไม่ใช่เป้าหมายของของการสร้างมัสยิดเพราะฉะนั้นมันเป็นอามานะห์ของพวกเราทุกคนนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นคณะกรรมการคนที่เป็นสัปบุรุษเนี่ยครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะต้องปฏิบัตินะครับต้องรักษาไว้ซึ่งสุนนะของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับการมาร่วมกันละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดนั่นเองแม้ว่าจะมีความยากลำบากบ้างนะครับอันนั้นก็เป็นอุปสรรคซึ่งเป็นการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับว่าเรานั้นจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้หรือไม่นั่นเองนะครับพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เรารู้นะครับว่าริสกีปัจจัยต่างๆนั้นนะมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์เป็นผู้ให้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้กับทุกๆคนด้วยนะครับแต่การให้ของพระองค์เนี่ยนะครับเป็นสิทธิที่พระองค์จะกำหนดปริมาณนะครับที่พอเหมาะพอควรนะครับแก่บุคคลบางคนบางคนจะให้มากหน่อยบางคนก็ให้น้อยหน่อยนะครับครั้งนี้เป็นการทดสอบว่าเขาเนี่ยจะกตัญญูรู้คุณหรือจะเนรคุณนั่นเองนะอัลลอฮ์บอกในซูเราะห์อันกะบูตนะครับอายะห์ที่หกสิบสองนะครับว่าอัลลอฮุยับซุตุริซกลิมายะชาอุมินอิบาดิวะยักดิรุละฮูอินนัลลอฮะบิกุลลิชัยอินอาลีมนะครับอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์ทรงให้เครื่องยังชีพอันกว้างขวางนะครับแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์จากวงบ่าวของพระองค์นะครับและทรงให้คับแคบแก่เขา นะอันนี้เป็นสิ่งที่จะยืนยันนะครับว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ให้ เครื่องเคียงชีพอันกว้างขวางให้อย่างมากมาย นะแก่บุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์ด้วยนะ นะครับไม่ได้ให้ให้ไม่ได้ให้เป็นกับทุกๆคนนะทุกคนนะได้รับนั่นแหละแต่ว่าไอ้ริสกีที่กว้างขวางเนี่ยให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับ ความสำเร็จได้รับริสกีได้รับเราะห์มะตได้รับโชคผลต่างๆมาเนี่ยเราต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับต้องสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องขอบคุณพระองค์นะครับอย่าคิดว่านั่นเป็นความสำเร็จของเราหรือเป็นความเก่งกาจของเราแต่นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้ทั้งนี้ก็เพื่อจะทดสอบ ว่าเราได้มาแล้วเนี่ยเราจะกตัญญูรู้คุณ หรือจะเนรคุณ นะครับ บางคนได้มาแล้วเนี่ยก็แจกจ่ายกตัญญูรู้คุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ จ่ายเป็นซอดะกอฮ์จ่ายเป็นซะกาตนะ บริจาคเป็นซอดะกอฮ์เป็นฮะดียะห์ต่างๆไป นะครับให้กับคนมือล่าง นะครับเพราะเขาสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่านี่คือริสกีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความเมตตาจากพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานให้ นะครับเขาไม่เก็บไม่กักไม่หวงไม่ตระหนี่ถี่เหนียวไว้ นะครับแล้วเราก็บอกว่าและทรงให้คับแคบแก่เขานะ บางทีพระองค์ก็ให้คับแคบด้วยนะ คือให้ไม่มาก ให้พอที่จะดำรงชีพอยู่ได้หรืออาจจะขาดแคลนบ้างอะไรบ้าง ทั้งนี้ก็เพื่อจะทดสอบเขานะว่าเขาจะเป็นบ่าวประเภทไหน นะอัลลอฮ์บอกลาอินชะกัรตุมลาซีดันนะกุมถ้าเขาขอบคุณเนี่ยถ้าเจ้าขอบคุณเนี่ยถ้าพวกเจ้าทั้งหลายนี่ขอบคุณเนี่ยลาซีดันนะกุมข้าก็จะเพิ่มพูนให้อีก นะ จะเพิ่มพูนให้อีกถ้าขอบคุณอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนให้อีกอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ เราก็จะต้องต้องตระหนักให้มากนะครับแล้วก็อย่าได้ลืมตรงนี้นะครับอัลลอฮ์บอกอินนัลลอฮะบิกุลิชัยอินอาลีมแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ทรงรู้นะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่ออะไร เราต้องการอะไรนะครับสิ่งที่เราต้องการบางทีอาจจะได้ไม่ไม่ได้อย่างที่เราต้องการทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกอาจจะได้สักสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะได้สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็อัลฮัมดุลิลละห์ นะครับเพราะนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่พระองค์นั้นประทานมาให้อย่างพอเหมาะพอควรพระองค์นั้นทรงรู้ดีนะถ้าให้ตามที่เราขอเนี่ยเราอาจจะเสียคนหรือออกนอกลู่นอกทางของอิสลามไปก็เป็นได้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าวิมาวะมาฮาซิลฮายาตุดดุนยาอิลลาละฮวูวะละอิบูวะอินัลดารุลอาคิเราะห์ ละฮิลฮายาวานุลาวกานูยะอะละมูนอัลลอฮ์บอกและการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่อื่นใดเลยการที่มามีชีวิตเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยนะเว้นแต่เป็นการเล่นและการสนุกสนานร่าเริงเท่านั้น นะ เป็นการสนุกสนานเป็นการร่าเริงชั่วคราว ที่มามีชีวิตในดุนยาเนี่ยมันเป็นเวลาที่สั้นมากไม่ใช่เป็นระยะเวลาที่ยาวเลยเราดูนะอายุเรา นะ เผลอแป๊บเดียวเนี่ยมาขึ้นเลขสี่แล้วเลขห้าแล้วบางคนก็หกสิบเจ็ดสิบแล้ว มันไม่ใช่ยาวเลยนะครับ คนที่อยู่ร่วมกับเคยอยู่ร่วมกับเรามาเนี่ยก็จากเราไปก่อนล่วงหน้าแล้วก็ตั้งหลายคน นะแล้วคนรุ่นหลังก็ตามกันขึ้นมาบางคนก็จากไปก่อน อันนี้เราเป็นสิ่งที่เป็นเป็นสัจธรรมเป็นความจริงที่อัลลอฮ์บอกไว้ว่าชีวิตในดุนยาเนี่ย ไม่ใช่อื่นใดเลยเว้นแต่เป็นการละเล่นและการสนุกสนานร่าเริงเท่านั้นนะครับแล้วเราไว้นะครับวะอินนะดารุลอาคิเราะห์ นะและแท้จริงสถานที่ในปรโลกนั้นน่ะนะ ละฮิยัลฮายาวานุลลาวกานูยะอะละมูนแน่นอนมันคือชีวิตที่แท้จริง หากพวกเจ้ารู้นะได้รู้ นะ ถ้าเรารู้ ถึงความจริงแห่งโลกอาคิเราะห์แล้วเนี่ยเราจะไม่เทิดทูนนะ โลกดุนยาโลกที่มันสูญสลาย เหนือโลกอาคิเราะห์เลยเราจะไม่เห็นดุนยาสำคัญกว่าอาคิเราะห์เลยนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามศึกษาให้รู้ความเป็นจริงว่าในโลกอาคิเราะห์นั้นเป็นโลกที่เราจะต้องไปอยู่อย่างถาวรเป็นโลกที่จะต้องไปอยู่อย่างอย่างอย่างตลอดไป นะและไม่มีโอกาสได้กลับมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นสะสมเสบียงต่างๆในดุนยานี้เอาไว้เพื่อไปสำหรับอยู่ในโลกอาคิเราะห์นั่นเอง ในดุนยาเนี่ยมันอาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างอัลฮัมดุลิลละห์นะครับพอเพียงในสิ่งที่พึงมีพึงได้แล้วก็ยินดีในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงประทานให้นะพระองค์ให้แค่นี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์เราอยากได้มากกว่านี้แต่สิ่งที่อัลลอฮ์ให้อยู่แค่นี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับแล้วก็ค่อยๆทำหาเอาใหม่ ขณะเดียวกันก็จะต้องแบ่งเวลาให้ครบถ้วนด้วยเวลาในดุนยาก็ทำไปเวลาอาคิเราะห์ก็ต้องทำด้วย นะครับไม่ใช่ทิ้งอาคิเราะห์เลยเอาแต่ดุนยาอย่างเดียวมีเยอะมากแบบนี้ นะ คนในบ้านเราก็มี นะครับ ทิ้งอาคิเราะห์เลยเอาโลกดุนยาป่านนี้ยังไม่ตื่นเลยบางคน นะครับไม่ตื่นลุกขึ้นละหมาด ไปตื่นนู่นนะครับ แปดโมงเจ็ดโมงแปดโมงอย่างนี้เป็นประจำนะครับก็ต้องมีนะเราก็จะต้องพยายามบอกกันนะครับแล้วก็เตือนให้รู้ถึงพิษภัยของคนที่ไม่รักษาอามานะห์ไม่รักษาหน้าที่ของเขาไม่รักษาเวลา ไม่ระมัดระวังตัวในการดำเนินชีวิตนั่นเองเพราะถ้าวันหนึ่งที่อายันมาถึงแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเรียกกลับมาได้ไม่สามารถที่จะประวิงเวลาได้แม้แต่นาทีเดียวนั่นเอง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอัลลอฮ์บอกว่านะครับว่า และแท้จริงสถานที่ในปรโลกนั้นนะแน่นอนมันคือชีวิตที่แท้จริง หากพวกเจ้ารู้เป็นชีวิตที่เราจะต้องไปอยู่อย่างถาวรเลยนะถ้าคนที่ทำดีก็จะได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ดีคือสวงสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ทำชั่วคนที่ไม่ยอมเตาบะห์คนที่ไม่รักษาอามานะห์คนที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะต้องไปรับโทษในวันอาคิเราะห์ไปอยู่ในนรกญะฮันนัมนั่นเอง อันนี้เป็นสิ่งที่ เราทั้งหลายนั้นได้ ได้ต้องตระหนักให้มากนะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับเรียกฟรูบิมาอาตัยนาฮุม วะลิยะตะมัตตะอูฟะซอฟะยะอะละมูนนะอัลลอฮ์เพื่อพวกเขานั้นจะได้ระคุณต่อสิ่งที่เราได้ประทานแก่พวกเขา และพวกเขานั้นจะได้หลงระเริงและพวกเขาก็จะได้รู้นะ นั้นการที่อัลลอฮ์ตะอาลาประวิงเวลาให้เนี่ยนะครับ ประวิงเวลาให้ เพื่อให้เรานั้นกลับเนื้อกลับตัวแต่บางคนนั้นไม่นะครับที่อัลเลาะห์ประวิงเวลาให้ยังไม่ได้เอาผิดยังไม่ได้เอาโทษเนี่ยนะทั้งๆที่กระทำความผิดกระทำสิ่งที่ฝ่าฝืนเนี่ยนะครับ ก็เพื่อให้เขาเนี่ยได้กลับเนื้อกลับตัวแต่บางคนไม่แหละครับเขาก็เนรคุณต่อสิ่งที่อัลเลาะห์ประทานแก่พวกเขาอีก นะ ให้มาแทนที่จะชุกรขอบคุณกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากับเนรคุณ ไม่ได้สนองตอบต่อบัญชาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนะเราบอกแล้วเพื่อพวกเขาจะได้หลงระเริงแล้วพวกเขาก็จะได้รู้ก็หลงระเริงกับชีวิตในดุนยาหลงระเริงกับทรัพย์สินที่มีอยู่กับบ้านช่องใหญ่โตรถราหรูหราสวยงาม ลูกหลานเยอะแยะหลงระเริงกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะธุรกิจกิจการเกียรติยศชื่อเสียงในดุนยาหลงระเริงเพลิดเพลินจนลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับลืมนะอัลลอฮฺบอกแล้วพวกเขานั้นจะได้รู้เองนะอัลลอฮฺก็ปล่อยปล่อยให้เขาหลงระเริงไปนะเมื่อถึงวันหนึ่งถึงเวลาหนึ่งเขาจะรู้ รู้ถึงสิ่งที่เขาเนี่ยได้จมปลักอยู่อย่างนั้นนะครับ เขาไม่ได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์เลยถึงเวลานั้นก็ไม่สามารถจะแก้ไขได้แล้วได้แล้วนะครับมันก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ ตรวจสอบตัวเราให้ให้ให้อยู่ตลอดเวลานะครับอย่าได้เพลิดเพลินอย่าได้หลงลืมตรงนี้เลยนะและท้ายสุดอัลลอฮ์บอกนะครับว่า วัลลซีนะจาฮะดูฟีนาลานะฮดียันนะฮุมซุบุลานานะครับอัลลอฮ์บอกและบรรดาผู้ที่ ต่อสู้ ดิ้นรนในทางของเรานะ คนที่ต่อสู้ดิ้นรนในทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็คนที่ยืนหยัดในการปฏิบัติตามชะฮาดะห์ของเขาอะนะครับปฏิบัติตามหน้าที่ของเขารักษาคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเวลาของเขา ทรัพย์สินเงินทองของเขาชีวิตของเขานะสติปัญญาของเขาเนี่ยทุ่มเทให้ศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกดิ้นรนต่อสู้ในทางของเรานะครับลานะฮดียันนะฮุมซุบุลานา นะอัลลอฮ์บอกว่าแน่นอนเราเนี่ยจะชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องแก่พวกเขา สู่ทางของเรา นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับเราดูอาเราขอดูอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าอิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีมขอพระองค์ได้โปรดนำเราสู่หนทางที่เที่ยงตรงด้วยเถอะ และเราก็ยืนหยัดเราก็ต่อสู้เราก็ดิ้นรนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำงานหนทางของเราทุกอย่างนะเป็นจะเป็นการบริจาคการช่วยเหลือการทำตามที่อัลลอฮ์ใช้ที่นบีสั่งตามสุนนะฮ์รอซูลยืนหยัดอย่างแน่วแน่นะแล้วก็มั่นคงด้วยนี่แหละอัลลอฮ์บอกว่า ลานะฮดียันนะฮุมซุบุลานาแน่นอนเหลือเกินเนี่ยเราจะชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องแก่พวกเขาชี้ไปไหนสู่ทางของเรานะ ชี้ทางที่ถูกต้องสู่ทางของเราให้เขาอยู่ในทางของเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะให้เรามั่นใจนะครับให้เรามั่นใจแล้วก็แน่วแน่แล้วก็ยืนหยัดเถอะถ้าเราดิ้นรนในทางของเราซุบฮานะฮูวะตะอาลาเต็มที่แล้วเนี่ยแน่นอนเหลือเกินอัลลอฮ์จะฮิดายะห์ให้กับเราให้เรานั้น หันเหนตัวเราปฏิบัติสู่แนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกคนนะ เหมือนที่นบีบอกไว้นะครับว่า ใครก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์จะให้เขาได้รับความดีงามเนี่ยพระองค์จะให้เขามีความเข้าใจในศาสนาอย่างถูกต้อง เข้าใจนะครับ ไม่หลงเลอะเทอะไม่ทำบิดอะห์ไม่ทำสิ่งที่อุตริในศาสนาบางคนทำสิ่งที่อุตริในศาสนาจัดงานเมาลิดอะไรต่ออะไรต่างๆนะเพราะว่าอ้างว่ารักนบีไปจัดงานเมาลิด นะนี่แหละคือการหลง นะเพราะการรักนบีรักรอซูลไม่ใช่จัดงานเมาลิด อัลลอฮ์จึงบอกนะครับถ้ารักอัลลอฮ์ให้ปฏิบัติตามนบีถ้ารักนบีให้ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลท่านนบี นะครับ นี่คือคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลนั่นเองนะครับแต่คนหลายคนนั้นมองข้ามไปนะครับนบีบอกมันอะฮยาบิซุนนะตีฟะกอดอะฮับบะนีใครที่เขาฟื้นฟู แนวทางของฉันมันอะฮยาบิซุนนะตีฟื้นฟูซุนนะห์ของฉันน่ะ ว่ามันอะฮับบะนีฟะมันอะฮับบะนีได้นะเขารักฉันละคนที่รักฉันก็คือคนที่ฟื้นฟูซุนนะห์ของท่านรอซูล ถามว่างานเมาลิดเป็นงานที่รอซูลเคยทำไหมไม่เคย ภรรยาท่านนบีเคยทำไหมไม่เคยซอฮาบะห์เคยทำไหมไม่มีใครเคยทำอิหม่ามทั้งสี่ก็ไม่เคยทำนะครับแต่มาในรุ่นหลังนี่ทึกทักเอามันเกิดมาในสมัย ราชวงศ์ฟาติมียะห์นะ เป็นแนวทางที่พวกชีอะห์เขาริเริ่มกันขึ้นมา แต่เราไม่ได้รู้รากเหง้าของมันนะครับก็ไปรับแนวแนวทางของเขามาแล้วก็มาปฏิบัติแล้วก็ทึกทักทึกทักเอาว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ บรรดาโต๊ะครูอุลามะทั้งหลายก็พยายามพูดพยายามองุ่นเปรี้ยวมะนาวหวานพูดอยู่นั่นแหละนะพูดให้ถูกให้ได้ของมันไม่ถูกนะครับพูดยังไงมันก็จะถูกไปไม่ได้แล้วครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องยืนยันนะครับนบีบอกมันอะฮยาบิซุนนะตีฟะกอดอะฮับบะนีใครที่ ฟื้นฟูซุนนะห์ของฉันเท่ากับเขาเขาได้รักฉันละ นั้นคนที่รักท่านนบีต้องฟื้นฟูซุนนะห์ต้องทำตามซุนนะห์ไม่ใช่กระทำบิดอะห์กระทำมุซียะห์ต่างๆพวกนี้ นะครับอัลลอฮ์บอกว่าอ่าบรรดาผู้ที่ต่อสู้ดิ้นรนในทางของเรานะคือต่อสู้ดิ้นรนในทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือเชื่ออัลลอฮ์เชื่อรอซูลแล้วก็ปฏิบัติด้วยนะ ปฏิบัติอย่างเต็มที่อัลลอฮ์บอกลานะฮดียะนะฮุมซุบลานาแน่นอนเราจะชี้แนะทางที่ถูกต้องแก่พวกเขาสู่ทางของเรา อัลลอฮ์ชี้ทางที่ถูกต้องให้ให้แก่คนคนนั้นสู่ทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเขาจะปฏิบัติอย่างถูกต้องนั่นเองวะอินนัลลอฮะมาละมะอัลมุฮซินีนและแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงอยู่ร่วมกับผู้กระทำความดีทั้งหลายนะให้เรามั่นใจว่าอัลลอฮ์นั้นทรงอยู่ร่วมคนที่กระทำความดีคนที่ยืนหยัดเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่ทอดทิ้งนะครับขอให้เรามีความมั่นใจเราอาจจะลำบากบ้างในดุนยาจ้างมันเลยครับพี่น้องเหนื่อยสักนิดนึงเดี๋ยวนอนพักก็หาย เดี๋ยวก็มักริบแล้วเดี๋ยวก็ซุบฮีแล้วนะเราตั้งหน้าตั้งตาทำอามันทำความดีแล้วก็ทำกิจกรรมในทางของศาสนานะครับทำมาหากินในทางที่สุจริตแล้วก็ทุ่มเทให้เต็มที่แบ่งเวลาให้ถูกต้อง นะครับแล้วก็อย่าทิ้งคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าทิ้งภาระหน้าที่อามานะห์ที่อัลเลาะห์และรอซูลฝากไว้กับเรานั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องที่นี้ครับอะกูลุกอลฮะซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์